สวัสดีครับ มาพบกับ FORD FOCUS 2.0 เกียร์ออโต้ปี 2013 ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 149,000 บาทนะ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มครับฟรีดาวน์ครับ ออกรถจบอยู่ที่ 3,000 บาทครับผ่อนประมาณ 3,000 ครับ 6 ปี 172 งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ สีดำฮะสวยงามรอบคัน เป็นรุ่น 2.2 นะ เครื่องยนต์เบนซินครับ สภาพก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ ภายในสวยนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก ABS เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะสภาพสวยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลเมตรนะครับ แอร์แบ็กคู่ สนใจดูรถได้ที่เขต ประเวศนะฮะ ถนนพัฒนาการตัดใหม่กรุงเทพครับ สนใจโทร 061 443 2829 เคสติดแบล็คลิสต์ติดเครดิตไม่ได้รับนะครับ